จอสบายดีท่านผู้ชมตอนนี้สิพามาเบ่งยูทีเซ็นเตอร์ของบึงถาดหลวงนับตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดเส้นทางโดยเฉพาะแม้่มีการปูยางอ้อมหอบทั้งโซนในและก็โซนนอกปูยางที่มีความละเอียดที่มีความงามและก็หนาแน,น่นก็เฮ็ดให้ผู้คน้นเริ่มมาออกกําลังกายยูทีจุดเขตดังกล่าวเอาส่วนว่าผาบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เขามาคอยติดตามมึงไปน้ำกันเจ้าตอนนี้ฮอกก็ยูทีถนนที่ว่าเป็นถนนใหญ่อีกเส้นหนึ่งที่เป็นถ,นน,น,น,ถนนตัดส่ระวางเส้นทางดวนก่อยที่จะสอดไปใส่แถวเส้นทางจะไปทางลงคําร้างตอนนี้ฮอกก็มาทางเบื้องขวามือเพราะว่ายูทีเขตเซนเตอร์เขตน้องนำาหนี่เมียนยูทีใจกลางของโครงการบึงถานหลวง นักเที่ยวหูน้ำกันแล้วว่าในปัจจุบันนี้โครงการบึงถาดหลวงแมนว่าเพิ่น,นเริ่มมีการก่อสร้สางอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะแมนประเภทถนนหนทางพื้นฐานโครงรางแต่กับบางจุดบางงานก็มีการสร้างตึกอาคารสนันโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงถาดหลวงในในปัจจุบันนี้แมนเริ่มคือคืนในการก่อสร้สางแล้วหลังจากที่หายไปลนเติบ เดี๋ยวนี้ก็ได้กลับมากา่อสร้างเลยเด้อดังจี่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้แม่นมีการปูยางทือว่าเก,กือบทุกเสซนที่มีการบุกเบิกใหม่แม่นว่าได้ปูยางหลายกระเหตุถนนคนยางเหตุถนนบนฟุตบาททางคนยางและกละการมีการฝังพวกสายไฟโมงไต้ดินพร้อมกับจะมีการใส่ดอกไฟตามแตละจุดในงานของเส้นทาง แทรพส่สมตอนนี้ก็เวลาขายแรงประมาณหกโมงหกโมงย่างสิมหาอากาอีบโบดนตะเวียนก่อจะตกดินอันนี้อยู่ที่จุดเขียนนี่มันเป็นเส้นทางที่จะไปสอดใส่ซเซ็นเตอร์แต่มาถ้าเขาซื้อออกไปก็จะเป็นเส้นทางวงเวียนที่มาเป็นวงเวียนใหญ่ออมเซ็นเตอร์คองบึงถาดหลวงอากาก่อจะออกไปสอดใส่ซเส้นทางแถว ทเทวเส้นทางจะไปทางโฮมอสิทธาธิราจะมาหอดตัวนี้เขาก็เริ่มว่าเริ่มเห็นผู้คนเริ่มเห็นรถนี่กาแมนรถพวกผู้คนที่ว่าเขาเจ้ามากออกกําลังกายอยู่ที่จุดเขนนี้ก็มีเพียงแต่มาเอาผ่าบรรยากาศในการ ที่ว่าผู้ส้มเขามาออกกําลังกายทางผู้ส้มเบงิงแต่ก่อนน้านี้ตอนที่ยังบัทนานี่มีการปูยางนี่แมันสอบขนน้อยแต่ว่าตอนไข่แดงคือตอนนี้แะครับปูยางแล้วนี่ก็เรื่มร้ายแล้วมาเนี่ถือว่าเป็นจุดอีกจุดหนึ่งเป็นสถานที่ออกกําลังกายแห่งใหม่อยู่ที่นครด้วยวิ่งจันทร์กับว่าได้เจ้านี้เขาก็จะคอยขี่อ่อมน้องเบิงตามบรรยากาศ โดยเฉพาะแมนยามขายแรงนี่แมนผูกคนน,กนี่ก็ทย่อยทย่อยกันมากแล้วเจ้าเห็นว่ากาเริ่มหน้าพูหน้าตาขึ้นท้าคำก็านีก,กนนะ่อน่ะจะมีคนหลยตืม่ม ว่าหลังจากที่ว่าสารถนนทุนทางนีซ้ำเร็จเเร็จสินแหะคงจะมีบรรดาบริษัทห,หางห้านบริษัทต,ต่างๆที่ว่าได้ส้มประทานดินที่ว่าได้มาจับจองเป็นที่ดินเริ่มลงมือในการก่อสร้างเพราะว่าจะปอยให้มันเป็นเวลาเป็นดินเป่าแบบนี้หลายปีไปแน่นอนมันก็จะบุกเกิดผลประโยชน์ยังร้ายเห้กับประเทศชสตรนะครับทั้งภารัฐบาลเองแน่หรือว่าประชาชนคนเล่าเนี่ แต่ตอนนี้พระเจ้าสนก็มีแต่ราพพืประโยชน์นันก็คือเป็นบอลชุดออกกําลังกายชุดใหม่ล่ะนี่ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่สดๆอ,อ,อาจจะมาแล้วมาอีกแต่ว่าเทียวนี้แมนว่าเพียงแต่อยากแนะนำให้วหูหลังจากที่ว่ามีการผู้ย่างออมหอบของเซ็นเตอร์ คือว่าจุดใจกลางบอลลอนนําบอนนำคาของบึงฐานลวงนีมงานมีผู้คนให้ความสนใจในการมาออกกําลังกายอยู่ชุดเขนี้นี่ก็เป็นชุดดีอีกที่ว่าเหตุให้คนมามีบอนออกกําลังกายหรือบอน,บอนเห็ุกิจกรรมดีกว่าจะปล่อยให้หกเคือไปซืือโดยที่มีการพัฒนายัางน,นี่นอกจากที่มีการก่อสร้างซาก็เหตุให มีจุดดีต่อผูค้คนบางว่าคงจะสางไว้ไห้อยากให้เคุนเห็นอยากเห็นที่เวลาให้เคุนสางไว้ไห้ขึ้นมานี่กัมวยญญเป็นดินเปราวางเวทถาว่าดะส้มประทานไปแล้วแล้วก็ค,ควรจะสางตามความคิดเห็นหรอกว่า อเมริกนาีโบ้บินผ่ามุมสูงไงท่านผู้ช้มในเบิง์นหเพระาะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยได้ไมาบินผ่ามุมสูงแล้วเดี๋ยวไปคนผู้ที่ว่าเออมีแต่มาเอาแต่ยุจุดเก่าให้เบิง์นคนที่ตำหนิตีส้มมาอีกมันเป็นอยัางนอก,การตำหนิถี่เราเป็นการที่ดีนี่เห้พระเจ้ายุจุดเขียนีแห้มีคนหลายงเม้นี่นี่บอลเคนนี่กับสองเค้นนี่เป็นบอลเป็นการที่จะสร้างคนโดมิเนียมและอพาร์ตเมนต์ เกิดขึ้นม,มื่อไม่กำลังก่อสร้างกันอยู่ถือว่าเป็นตึกอาคารที่ว่าสูงกว่ามูอยู่ที่ประเทศลาวถ่า้างสำเร็จแล้วนะต,ตอนนี้ใครแร้ยังจะเวีนกับสุกดินพุกดินไปแล้วแต่ว่ายังเห็นเป็นพ่อเห็นผู้คนได้ จะบางอีบโดนวนานก็นคือจะแตมเสียนใส่ดอกไฟถ้าใส่ดอกไฟไปแล้วก็นนะาจะหฮวงเครื่องขึ้นอีกอยูจุดเข็ดนี่ อีบอนนี้มันจะเป็นครัวเป็นครัวขามเพราะว่าอยู่จุดเขียนเซ็นเตอร์รังเก่าควนจะสอดไปใส่แถวอาพาร์ตเมนต์ที่เราเห็นนั่นจะมีบอนบำบัดน้ำเสียถือว่ากำจัดน้ำเน่ามนให้เป็นน้ำสะอาดประสันซะ มอตอน,นกับพูดีเวลาหน้าที่ที่ว่าคำกาโบเรมีอยังไหนธประส้มมีเพียงเตมอเอาภาใหยเบงนี่แหละก็คือว่าการสารรั่งสาบัตนาหลังจากที่ว่ามีการผู้ย่างแหละกับผู้คนก็นเลยม,มาร้ายแล้วนี่ก็เหตุให้มีความคืกขึ้นไปอีกจุดอีกงานอยู่ที่นครนว,วิงจันทร์ก็คือเขียเศรษฐกิจพิเศษเบงถาดหลวง มีนัยยามค่นคำคืนกับขายแรงกีก็เห็นแสงไฟเรือมีการเปิดสว่างสวายกันแล้วถาว่าสางสับเบียร์แล้วรถแห้งก็จะสว่างสวายกว่าเกา่าเอาตอนนี้ฮอกก็จะมาถึงอยู่ที่เส้นทางใหญ่เส้นทางใหญ่ชุดนี้แต่ก็เนี่ยขี่นิ่มๆแต่ว่ามาเดียวนี้เนี้ยเช่น่ามี มีเป็นลักษณะแบบว่าคลายๆคือแบบรถบรรทุกนักหรือคนบรรทุกแลก้วการมื่รนอยู่นี่เฮ็ดห้มันเป็นลักษณะแบบบนลุบบวนโน่นขึ้นมาเพราะว่าอย่าลืมว่าย่เขตนี้มันเป็นบึงและสักแลักการการทีจ่จะมาทอมทางกับเป็นการทอมทางใหม่สนั่นถาว่ามันบนแบบนวแต่แท้หรวอว่ามีรถบรรทุกเกินขนาดมาแลเรนลายนี่ก็เห็ดห้เป็นลักษณะแบบเป็นลื่นนะ ต่กนกับโอ้ลาบดื่นนีแต่ว่าตอนนี้นี่ย่อมหับเถว่าพกัปได้แหละต้องรับพันรัว่างนี่เว่าไปนี่เป็นลักษณะแบบนี้แลการเปิดไฟกับที่ว่าสว่างสวัยดีย่จุดเขตนี้เพราะว่ายุ่เขตนี้มีการก่อสร้างร้ายแน่นอนกับต้องในใส่รบรรทุกแกหินแกทรายแกยังได้สมบพิแกผิดพวกเครื่องนัก่เขามาใส่เส้นทางดังกล่าวเพื่อหุงนาเขาไปใส่บนจุด โครงการสนันกระเห็ดให้มีการปีเพ่ไห้ถนนทางนีเจ้ายุดทธ์คีนี่มันอยู่แถวตลาดตลาดนี่เม่นตลาดบึงถาดหลวงในปัจจุบันนี้เปนเพิ่นก็เปิดให้ผู้คนเขาไปจับจองให้สนใจก็ต้องไปสอบถามเด้อเห็นว่กลางคืนเห็นว่าอู้งามแล้วเป็นใตออกไฟทื่ว่าสว่างสบายหลยุที่เขียศรษรกิจพิเศษบึงถาดหลวงนี่ก็ เป็นเขตเศรษฐกษิจพิเศษที่บม,มี่โฮกจักโครงงานบบม,มีอุตสาหกรรมบ่ม,มีอ่าเป็นถือว่าอะไเป็นบอนที่ว่าลอยสารผิดโดยเฉพพะเป็นปัวคร่ง,งานที่ว่าเป็นอ่าคลายๆคือแบบสิ่งแวดล้อมนี่ต่งตางๆเข้าเจาก,กัะกวดคันดีแสดงว่ายูจุดเขียนนี้มีเพียงแต่เป็นตัวเมืองเป็นเซ็นเตอร์เท่านั้น ต,ตัวเมืองใหม่เจ้ท่านผู้ส้มกับน,นี่เพียงเท่านี้แหละเอามาฝามาตอนอาจจะลืมอีบอดนเราก็จะออกไปจะพาบรรยากาศต่างเข่งกับท่านผู้ส้มในเบิงขอบใจสำหรับการติดตามรับส้มอยู่ตลอดมาสบายดี